Diana and Roma Family.
อืม ว้าว สายสืบบาร์บี้มาแล้วค่ะ ลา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 เจ๋งไปเลย
เศร้าแล้วเปลี่ยนเศร้าแล้วเปลี่ยนและห้องหลบหนีไปแล้วเหรอ
เร็วเข้า รับทราบค่ะ ไปกันเลยดีกว่า เย้ ฮะ เจ้าหัวขโมยคนนั้นจะต้องไปปล้นบ้านใครแน่เลยล่ะ
Yeah! <laughs>
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หืม
อ่า
แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ตำรวจบาร์บี้มาจัดการเรื่องนี้แล้วล่ะ ตอนนี้นายโดนจับแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
มันนี่เลยนะ รีบขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมกันนะ ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนว้าว
เฮ้ยอย่ามาแตะต้องของของฉันนะ
อืม ไม่นะ
เข้าห้องขังไปเลย ไม่นะไม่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  โอเค
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมไม่ผิดจริงนะครับ
งั้นนายก็พิสูจน์มาสิ
ได้เลยดูนี่สิ
ไหนเอามาดูหน่อยสิ แผนการก่อสร้างงั้นเหรอ
ผมกำลังสร้างบ้านใหม่อยู่นะครับ
เอ้ย โทษทีนะจ๊ะ
หืม
ตอนนี้นายไปได้แล้วล่ะ
ขอบคุณนะ
<laughs> บ๊ายบาย เราเจ้าหัวขโมยอยู่ไหนกันเนี่ย อืม <laughs> นั่นไงเจ้าหัวขโมย เอ้า เจอแล้วล่ะอ่าฮะยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้นายโดนจับแล้วล่ะ โอ้ อะไรอะ ฮะ อืม มันนี่เดี๋ยวนี้เลย อืม ทำไมเขาตัวเล็กแบบนี้เนี่ย โอ้ ฉันรู้แล้วล่ะ โอ้ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย ใช่ อยู่นิ่งๆนะ ขอถ่ายรูปนิดนึง ได้เลยครับ มองกล้องหน่อยนะอ่ะฮะ ตอนนี้เข้าไปอยู่ในห้องขังเดี๋ยวนี้เลย ไม่นะไม่ไม่ไม่มีทางอ่ะ หืม ไม่นะ ฮะ ผมแค่มาทิ้งขยะเองอะอย่างนั้นในกระเป๋าก็ต้องมีขยะนะสิ ใช่ครับ ไหนขอดูหน่อยสิ เร็วเข้า ขอบคุณนะครับอืม นี่ไงครับ <gasps> อิว จริงด้วยอ่ะ โทษทีนะจ๊ะ เย้ ตอนนี้นายไปได้แล้วล่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า เอ้ามาเอาขยะของนายไปด้วยสิ ทิ้งมันลงไปเลย ว้าวเฮ้ยยะ เย้ นี่มันเจ๋งมากเลย เก่งมากเลยล่ะ อืม ฮะ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีโจรมาปล้นบ้านหลังนี้นะ คุณตำรวจบาร์บี้มาแล้ว ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมไม่ใช่โจรนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยล่ะ
โอ้ไม่นะ
ไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้เลย
อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันนะ
ฮะ ฉันขอถ่ายรูปเก็บหลักฐานแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อย เอ้ย ไม่นะไม่ไม่
หืม ฮะ
ยังไงล่ะ
ฮะ
มาเก็บลายนิ้วมือกันเลยดีกว่า
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอเค
ว้า
ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในห้องขังได้เลยนะจ๊ะ
ไม่นะไม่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  ผมไม่ได้เป็นโจรจริงๆนะครับผมเป็นแค่ช่างเนี่ย
ฮะ อืม งั้นนายก็พิสูจน์มาสิ
อืมหืม
อืม
คุณตำรวจครับ
คุณตำรวจบาร์บี้กำลังฟังอยู่ค่ะ
มีคนมาขโมยช่างของผมไปอะครับคุณรู้ไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ไม่นะ เอ่อ
<laughs>
โทษทีนะคะ
อืมเห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
<laughs> โทษทีนะ
ฮึโอเค เยี่ย
ตอนนี้คุณไปได้แล้วล่ะค่ะ
อ่าฮะได้ไปสักที
บ๊ายบาย ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ
บายบาย
เอ้ย การรีบเกินไปมันก็ทำให้เสียเวลาแบบนี้แหละ
<laughs>
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวฉันจะต้องขโมยรถคันนี้หน่อยแล้ว
เสียงรถของฉันนี่ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะ รถของฉัน ว้าว สวัสดีจ้า
สนใจทางนี้หน่อยจ้า
คุณตำรวจเวนเดย์กำลังฟังอยู่ค่ะ
มีนักโทษหลบหนีออกมาจากที่นี่สองคน
เข้าใจแล้วค่ะ ลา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  ตะตะเดตะเดตะ ฮ่า อา โอ้ไม่นะ คุณตำรวจเวนเดย์กำลังฟังอยู่ค่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ ฉันกำลังไปแล้วค่ะ โอ้ไม่นะ เออ พวกนายไม่อายกันบ้างหรือไงจ๊ะหนุ่มๆ โอ้โอ้ หนีก่อนเร็วเข้า
หนีเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกนายโดนจับแล้วล่ะ ยังไงพวกเขาก็จับพวกเราไม่ได้หรอกนะ
เอ๊
โอ้
โอ้โอ้
พวกนายโดนจับแล้วล่ะ
แป๊บนึงนะ โอเค
โถเอ้ยเร็วเข้าโอ้ หู เร็วเข้าเร็วๆเลยนะ รีบไปเข้าคุกเลยล่ะออกมาเลยนะ
โอ้
อืม อืมเยี่ยมไปเลยล่ะ อ้า
ฮะ ฉันมีแผนแล้วล่ะ
นี่มันช้อนนี่นะ
โอ้สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ลาก่อนจ้า
ฮะ
<laughs> เร็วเข้ามานี่เร็ว
ใช่แล้ว
ฮะ เย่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 เย
ดูเห่มือนว่าพวกเขาจะหนีไปแล้วล่ะโอ้ <laughs> ว้าว
ว้าว
อืม
Yummy yummy แอปเปิ้ล
ฮะ
ฮะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่นะไม่ไม่
ฮ่า
ฮ่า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 
เยี่ยมไปเลยล่ะ
อืม
ดูนี่สิอืม
เยี่ยมไปเลยฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
ฮะ
เร็วเข้าเร็วเข้าบ้าบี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 ใช่แล้ว ของฟรีครับของฟรีเข้ามาเลยครับของฟรีครับของฟรี
ฮะ
ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากได้ของขวัญอะไรไหมครับ
เย
เย้้
รีบขว้างมันด้วยลูกบอลได้เลยนะ
ไปเริ่มกันเลย
<gasps>
ไม่นะ
อ่าฮะ
เร็วเข้า ฮะเย้
ใช่แล้วล่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเค
โอ้
โอ้
อืม
ไฮยา โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ผมรู้แล้ว สวัสดีครับ ใครก็ได้ช่วยที
ดูเหมือนว่าจะมีคนขโมยตะกร้าผลไม้ของโอลิเวอร์ไปแล้วล่ะ
ท่าทางเขาจะต้องการความช่วยเหลือนะเร็วเข้า อ่าฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มันฝีมือใครกันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว้าว
ว้า วเดี๋ยวพวกเราจะต้องตามหาตัวพวกเขาหน่อยแล้ว เยี่ยมไปเลยล่ะ
ไปกันเลยดีกว่านะ
กล้วย ดูนี่สิ
อืมยำพูดมาอร่อยมากเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจับได้แล้วล่ะออกมาจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลย
อืม โอเคครับหัวหน้า
โอ้ไม่นะ
อืมอืม
ไม่นะไม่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 ออริวาออริวาเย้ อา ไปกันเลยดีกว่า เอ้าเข้าไปอยู่ในคุกเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเคโอเคโอเค
อย่าลืมคิดถึงสิ่งที่นายทำลงไปด้วยล่ะอืม <gasps> ไม่นะ
หืม
โอ้ เออฉันเหนื่อยมากเลยล่ะ <gasps> ผมรู้แล้ว
ฮะ
ผมรู้แล้วล่ะว่าจะออกไปยังไงดี
ยังไงอะ
ดูนี่สิ เออใช่แล้วล่ะ
เยี่ยมไปเลย
เย้
เร็วเข้า
<gasps>
<laughs>
เออ โอ้ไม่นะท่าทางพวกเขาจะหนีไปแล้วล่ะ อืม
โดนัทฟรีๆสำหรับคุณตำรวจครับโดนัทฟรีๆสำหรับคุณตำรวจครับโดนัทฟรีๆสำหรับคุณตำรวจครับ
ว้าวโดนัทงั้นเหรอ เย้ ยัมมี่
อือหือ yummy yummy
นี่พวกเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ฮะเออ
โอเค สีชมพูงั้นเหรอฉันเกลียดสีชมพูมากเลย
อือหือ
ติงนายรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำไง ว้าวว้าว ฉันชอบช็อกโกแลตแบบนี้มากเลยล่ะเย้
เดี๋ยวเข้า
ใช่แล้วอืมยัมมี่
Yeah โอ้โหว้าว
อ่าโดนหลอกแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ
ตอนนี้พวกเราจะขโมยรถของเธอแล้วล่ะ <laughs>
อืม โอ้ ว้าวอ่า
เฮ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ยังไงพวกนายก็หนีไม่พ้นหรอกนะ